มันอันซ้ายสเปรย์มันอยู่ลมบ่ได้
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดียามแลงครับ
อืม
นี่ก็เฮ็ดงานยามมื้อคืนคือเก่าครับ
อ่า
ยามมื้อวันจักไปไสดอก
เออ
<laughs> เฮ็ดหลายอาชีพ สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
โอ้ ยังสุขภาพแข็งแรงเนาะ อายุจักปีแล้วปีนี้
อ๋อ62 63แล้ว
บ่ เลี้ยงงัวจักตัวล่ะครับ
อ๋อมีแม่มีอยู่สี่ลูกก็สี่ก็สิบ่เป็นแปด
ขายไปบ้านใดเกาะ อั่น งัวตัวเฒ่า
ตัวนั้นบ่
พี่มายืนหม้องงัวพี่
โอ้ตัวนั้นขายไปใช่ล่ะแนวขายเขาผ่านบ่
ขาย จักบาทแม่เฒ่า
ขายอยู่พ่อ 208,000บ่
โอ้ 280,000 ตอนมันแพงบ่
บ่แล้วตอนมันถึงนี่แหล้ว
โอ้ ขายยกอย่างเดียว
แม่น
นี่ตัวนี้เด้ขายอยู่บ่
ตัวนี้บ่อันให้มันหลายก่อนก็สิขายเก่านะ
โอ้
เลี้ยงขายนะ
ยกเบิดคอกเนาะ
แม่น
มื้อนี้ให้ผมมาเฮ็ดหยังเกาะ
มื้อนี้สิมาให้สมให้อีกแล้วเหลือแม่หนึงนี่เหลือแม่นี่
บ่ มื้อนั้นขึ้นสามตัวเนาะ
มื้อนี้ขึ้นสาม
มื้อนั้นผสมไปสามตัว
มื้อนี้ขึ้นอีกแม่หนึง เออ
ครับ
แม่นเบิดแล้วนี่
แม่นเบิดล่ะครับ ออกลูกพร้อมๆกันเดะ ไล่เลี่ยกัน แม่ใดวะสมยากยากนี่แหละ ขึ้นหลายมื้อแม่นี่
โอ้
น้ำอุ่นอยู่ไสพ่อ
เอาดอง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสัมภาษณ์ อั่น เตาถ่านใหญ่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ครับ อ้าว เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เตาใหญ่ๆนี่คันได้สองคืนนี่บ่ก็เว้นจะหนีไปไสบ่เกินเที่ยงนี่เบิด
ฮะ เตาถ่านนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวจะถือก่อน
ไม้นี่มันใหญ่มากปานใดก็ขอผ้าก็ผ้าจังซั่นล่ะ
เออ เว้าคุยกันอยู่นี่ล่ะ
เออผ้าซ้ำนั่นล่ะผ้าซอยมันนิดหน่อย
เอาใส่เครื่องถ่านเลยบ่
เครื่องน้อยเฮานี่แหล้ว
เครื่องน้อย
แม่น
เฮ็ดขายจักบาทครับ
อันทันบ่
ครับ
150ให้นะว่าท่าน
โอ้ขายนำบ้าน
ขอแต่ว่ามี
ขายนำบ้านนี่บ่
แม่น
ขายนำบ้านก็ยังขายบ่ทัน เขาจองไว้แล้ว
ไปส่งบ่ได้ขายเทื่อละสอบสองสอบเทื่อ
อืม
เอาไปโยนลงหม้องเดียวหม้องเดียวโลดนะมันละซ้ำมันละง่ายพอโล
<coughs> ไปถ่ายเอางัวให้นาน เดี๋ยวผมเฮ็ดอันนี้ท่า
เออ
อิหยังชื่อหยังออกลูกพ่อใดจำพ่อแม่มันได้
เรา บ่จำบ่ได้พ่อมัน
เนี่ย ย่างโซ่
แม่มันนี่
นี่เอากล้องให้เขาเบิ่งหน่อยนะ
เออ
นี่มัน นี่บ่สมอีนี่เนาะ
นี่ส
เออ เนี่ยย่างไป
มอีนี่บัดนี้
อีใดสมแหน่ก็บอกเขาไป
มื้อนี้ เออ อัน
เตรียมอุปกรณ์ไว้เด้อครับ
นี่อีเขาใหญ่นี่ก็สมแล้ว สมมื้อนี่เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงจั่งใด เลี้ยง
สมมื้อนั้น3โตพร้อมกันเลยนั่น
เลี้ยงงัวมาจักปีแล้ว ดีบ่
งัวก็บ่ทันได้เลี้ยงโดนดอกเลี้ยงมา 4-5 ปีนี่ละ
ตั้งแต่เลี้ยงงัวมาจักปี
4-5 ปีบ่
ได้ขายตัวแล้วขายเป็นชุดเนาะ
ขายยกคอกยกหยังไปซั่นแล้วสุดนี่มันก็
ขายชุดละตัว
ซุมนี้ก็ออกมาไล่เลี่ยกัน ก็นี่ละ กะวันพอปีนี่ละ นี่ก็เพิ่นนั่นละมาสมให้ บักเถิกน้อยตัวนี้ นี่ตัวแม่ ลูกอีสิสมมื้อนี้ นี่แม่สอง แม่สอง ผู้สอง นี่อีหล่า คันมันแพงนี่บ่ ห่วย ตกลูกออกมาซ้ำนี่ก็เอาโลดแล้ว เงินหมื่นนั่น มันละ ไคกว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ เลี้ยงงัวก็ได้ ขี่งัวไปใส่สวน นี่ลูกอีสิสมมื้อนี้ เพิ่นมาสมให้ แม่นี่ ลูก นี่ลูกสองมัน งัวอยู่นี่มีแต่ลูกสองเบิดคู่โต ให้ลูกดีเบิดคู่แม่อยู่ เลี้ยงงัวมาหมู่ก็ว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันขึ้นพร้อมกันแท้ ว้าย มันก็อยู่กับ เฮาก็ต้องให้ความดูแลมันแหน่ อาหารบ่ได้กิน กินแต่หญ้า ห้ำก็กินบ้างบ่กินบ้าง นี่เขาจะได้บ่ถึง 2 เดือนนี่ แม่นี่ หักสมแล้วแม่มัน งัวอยู่นี่เลี้ยงเอาลูกมันนะ บ่ได้เลี้ยงเอาขี้คือหมู่ เลี้ยงเอาลูก แม่นี่ก็ลูกสอง ขาดแล้ว ปีนี้ลูกได้ตัวแม่ พ่อใหญ่จะเริ่มสิดาสิตายได้ปีกายนี่ เราอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ลูกอีนี่ มันงามแล้วว่า นี่อีหลาน ซื้อเพิ่น
โอ้ ลูกมันงามเนาะ
จบแล้วลูกแม่นี่
มีตัวแดงเนาะ
แดงจึ่งขึ่งแม่ได้ก็ได้ โอ้ ผิดแต่ตะมา ยามมืดเนาะ แม่นี่เพิ่น ลูกเพิ่นจากแพงคิงตัว นี่ นั่น ลูกเพิ่นมึงติล่ะ พุ่น งวด 3 เดือน 3 เดือนเกิดเข้า 4 เดือน
ไอ้พี่น้องมันก็ได้เกิดก่อนหมู่นี่
ตัวนี้เกิดก่อนหมู่
เกิดก่อนแม่
โอ้ อีเขาใหญ่ อีเขาใหญ่เกิด
จะเป็นลูกตัวใดแน่เนาะโดนจำบ่ได้
จำบ่ได้แล้ว
ว่าจะมากับเปลี่ยนตัวใหม่ พร้อมแล้วครับ
มัน
พร้อมแล้ว อุปกรณ์พร้อมแล้ว
ยืนท่าทางให้ได้เพิ่นนี่ ขาหน้าออกมาแท้แหละ
เดี๋ยวมื้อหน้าไปสัมภาษณ์เตาถ่าน สัมภาษณ์เตาถ่าน ตัวนี้ก็น้อยสมโตเนาะ
อัน งัวนี่
พร้อมแล้ว
อยากให้ฮู้บ่ยากเด้แค่นี่
เฮ็ดได้
ขอแต่ว่าได้เกาข้าง
เกาข้างบ่
เกาเกาข้างนี่บ่เกินสองเทื่อ เฮาคอยเกาเข้ามาในเรื่อยๆเรื่อยๆบัด
อ๋อ ตัวใดแคะเนี่ยครับ
มีตัวนี้ล่ะแค่กูหมู่
มันเกาบ่ได้บ่ครับ
บ่เริ่มได้นี่คุณแล้วแต่เกาสองมือแล้วนี่
สำบายดีครับสำบายดี
สบายดี
คนประเทศลาวครับทักทาย
โอ้
ตัวหนังสือลาวนะ สำบายดี สมงัวสมงัวครับ อยู่อุบลครับ อำเภอเดชครับ สมเทียมครับ เอาพร้อมแล้วครับ
อ้าว
ไปรัดเลย ขยายพันธุ์ครับ โดยการผสมเทียมครับ
มันบ่ยากเลย
ตั้งกล้องไว้นี่แล้วครับ
รัดซ้ำนี่ก็อยู่เลย
ครับผม
หูแห้ง
สวัสดีครับผสมเทียมครับ รัด
บ่ซ้ำนี่บ่เป็นหยังบ่เตะบ่ถีบ
รัดเอาเลยนะ สูงกว่า ยากเลย ผมบ่ประมาทงูไว้พวกนี้ มันยาก โน่นเกิดเหลื่อมอยู่ ตัวนี้มันบ่ค่อยติ
แม่พุ่นจะเตะแม่นี่บ่เตะ เป็นหยัง เกี่ยวเรื่องเสื้อ เดี๋ยวไปตีมันกันสิ
เดี๋ยวรอบ่ติดแท้บ่
บ่เตะ
มันขึ้นอีหลีบ่นี่
ขึ้น บ่มีขาด
พ่วงบ่ได้แนวนี่
ของมื้อเช้านี่ก็ย่อมย่อยแล้วซะซะเออ ปีนี้ก็บ่ครบมันเบิดมื้อนี่มื้อนี้ งัวเอาก็แรงแหงย่านมันมาหมุนออกมานะ
ได้แม่นบ่
มาเถิกต่อโอ้ ไปตีไปตี
ดีผมเถอะเนาะ เดี๋ยวมันคืออัน เสียบไปนี้ไง
บ่ขึ้นบ่
เอามันขนาด ลงผิดผิดเลย
เฮ้ย
เอาโหลดเอาโหลด
บ่เจ้าเข้ามา
เอา เจ๊กลัวแท้เนาะ
บ่เจ๊
ง่วงหน่อย ง่วงหน่อย
เรื่องผ่าน
นี่
เออ มาจอกเลย เอ้ย เอ้ย ถอย ถอย
เกาดูว่ามันจะได้ โอ้ ข้อมือมันเป็นไง ทำขาเลยสิ นี่ไงข้อมือ
จริงเหรอจริง
แบบนี้มันเดียว
หยุด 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 หยุด
ครับ คนเหมือนติดนะ มีอยู่น้อยหนึ่ง มันติดเป็นมือเลยวะ
มันจะว่างอย่างนี้มั่วเนี่ย
โอ้ย ลงบอลบอล ลองดูมันเนาะ เรียบร้อย
ทุกคนน่ะ ทุกคนนี่มันขึ้นรถนี่หมดเลย
เรียบร้อยภารกิจ
เช้านี่ น้ำแต่ตักผักนี่
เออ เรียบร้อยครับผม ผสมเทียม มื้อหน้ามาถ่ายเตาถ่านเบิ่งกัน เตาถ่าน เตาบักใหญ่หนึ่ง
แล้วก็บ่เปลืองฟืนถุงเลย มันมีเทคนิคของมันอยู่ใน
เออ สิย่างไปเบิ่งอยู่จักคราว
มันได้นี่ อัน มันออกมาหุ้มแล้วเด้นี่ มันเอาไม้ถมแล้ว มองเทคนิคมัน อันเอาจูเทื่อเดียวแล้วเลย ไปเลย ไปใส่ก็ไปเลย มันต้องเอาไปย่างมือเอาออกจังมาเบิ่ง
โอ้ ครับ
ไม้นี่มันสิบ่กินเข้ามาเลยนะ
ครับ
ธรรมดามันสิส่วน มันสี่ส่วนต้องกินไปส่วนหนึ่ง
อ๋อ